โอเค สวัสดี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีโหลดไฟล์นะครับ นับแต่นี้ผมจะใช้แบบนี้อย่างเดียวเลยนะครับผม วิธีโหลดไฟล์ก็คือนี่ อันนี้คือวิดีโอล่าสุดนะครับสามสิบสี่นาทีที่ผ่านมา โอเค อ่า ไฟล์ลิงก์จะอยู่ใต้คลิป โอเค ใต้คลิป ลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์แก้แหลกนี่คือมันจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ให้เรากดเข้าไป นี่ มันจะเข้าเบราว์เซอร์เราแล้วครับ ให้เรารอจนกว่ามันจะมา โอเค และเมื่อมันมาหน้านี้แล้ว ให้เรากด อันแรกนะครับ subscribe channel นะครับ เนี่ย อันนี้นะครับ เนี่ย กดอันนี้นะครับ เนี่ย กดปุ๊บ มันจะพาไปยังนี่ช่องของผม และจะมีให้กดซับให้กดติดตามนะครับ กดมันเข้าไป กดเสร็จปุ๊บ พับออกมา แล้วกลับมาหน้าเดิมปุ๊บ คราวนี้ ให้เรากดอันข้างล่างนะ get your link เนี่ยจิ้มไป ปั๊บ นี่โอเคมาแล้ว คราวนี้ ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยครับ ดาวน์โหลดปั๊บ เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ดาวน์โหลด starting นี่เห็นไหมกำลังดาวน์โหลดดูไฟล์รายละเอียด เนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วเราเข้าไปดูก็ได้ อ่าโอเค นี่เสร็จแล้ว โอเคอ่ะผมมีแล้วผมขอลบอันนี้แล้วกันนะผมมีโอเค นั่นแหละ แล้วไฟล์เรา เราหาไฟล์เราด้วย File Explorer ใช้นี้ได้ นี่ใช้นี้ได้เนี่ย มันจะอยู่ในดาวน์โหลดประมาณนี้โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเราอะเนี่ยประมาณนี้โอเคครับเท่านี้ครับไม่ยากครับ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามอะไรเออ sub แล้วกดแจ้งเตือนกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของผมครับ สวัสดีครับ